สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครัับ
บ
ครับวันนี้โจ้
ครับผม
ธนากรเสียงเพลินเนาะ
ครับ
ครับก็มากับน้องใหม่ชื่ออะไรเอ่ย
มากับพี่ทีครับผม
เป็นพี่
ใช่ครับเป็นพี่ครับ
ครับชื่อทรีนะครับ
<laughs> ครับผมแล้วก็คือวันนี้มาร่วมงานศิลปินไม่ทิ้งกันครั้งที่หกเป็นไงบ้างงานการกุศล
ก็รู้สึกว่าดีใจครับที่พี่อ้อมกับพี่ตู่แมคอินทอชเชิญมาร่วมงานครับผมก็ประชาชนสมุทรปราการน่ารักมากทุกคนครับให้ความร่วมมือแล้วก็มาสู่ enjoy มาฟังเพลงกันครับ
ครับผมแต่ไม่ได้ร้องเพลงเนาะ
ใช่ครับผมแต่ว่าแต่ถ้ามาทันตอนนี้ครับพวกผมอาจจะร้องครับแต่พี่ทีร้องแน่นอนครับ
อืม ครับผมแล้วแล้วเอ่อโจ้จะมีซิงเกิลใหม่อะไรบ้างไหม
ตอนนี้ตอนนี้มีแต่ cover ไว้ก่อนครับผมซิงเกิลใหม่ยังแต่ว่ามี cover แน่นอนครับรอรอฟัง
ครับ หนุ่มหน้าใหม่ในสังกัดเดียวกันแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อทรีนะครับธนไท บุญเรือนนะครับตอนนี้ก็เป็นนักแสดงล่าสุดจากราชินีปลาร้าและบังบดนะครับ จะได้ด้วยกันกับพี่โจ้นะครับ
ครับผม ครับแล้วเคยแบบประกวดหรือทำอะไรมาบ้างครับ
อ่าจะไม่มีผลงานประกวด
อ๋อเล่นหนังเลยเนาะ
เล่นหนัง
ครับผมส่วนในบทนี่ยังยังบอกกันไม่ได้ว่าเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่า สนุกมันคลายเครียดแน่นอนครับผม
ครับผมแล้วถ่ายสองเรื่องพร้อมกันเลย
ใช่ครับสลับกันไป
อ๋อ
บางบทบ้างราชินีปลาร้า
ครับแล้วนักแสดงสับสนบทบ้างไหม
แต่ผมว่าไม่นะครับเพราะว่าทุกคนบทมันไม่เครียดมากครับผมแบบเหมือนแบบสื่อสารอารมณ์ทางแบบชาวบ้านดูแล้วคลายเครียดไม่แบบกดดันไม่อะไรเกินไปครับแนวนี้จะออกแบบแนวแบบ เขาเรียกว่าไงแบบเข้าถึงง่ายแบบร่วมสนุกด้วยกันได้
อืมครับผมแล้วก็ ปีใหม่ปีนี้ไปไปมีงานหรือไปอะไรที่ไหนไปพักผ่อนที่ไหนบ้างไหม
อ๋อต้องมีแน่นอนครับแต่ว่าถ้าอยากรู้นะครับเข้าด้อมพวกผมสิครับสองคนนะครับด้อมผมกับด้อมพิธีนะครับเข้ามาเลยตารางงานดูแน่นอนครับผมไปกรี๊ดไปสนุกกันได้เลย
เข้ายังไงเข้ายังไงดอม
ก็เข้าด้อมครับผมด้อมผมจะแปะไว้ที่ ไอ จี นะครับ J O E T A N A underscore J ครับผม
ครับผมแล้วหนังก็จะได้ชมกันเนาะในปีหน้า
ใช่ครับแล้วด้อมพิธีครับ
ก็เดี๋ยวสามารถตาม ไอ จี ได้นะครับ T H R W E T A L E Z นะครับใน ไอ จี ได้เลยนะครับ
ครับผมอยากให้อวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยครับ
ก็ผมนะครับขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะครับผมดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่นี้นะครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังมาถึงนะครับ ยังไงซะอะไรที่ไม่ดีใน สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะครับ ขอให้มันหายแล้วก็หมดไป ขอให้เจอสิ่งดีในปีหน้าที่ถึงนี้ครับ สองพันยี่สิบห้า ครับ
ครับขอบคุณมากครับ